สวัสดีครับวันนี้บ่าวฮีจะพามาชมบอนสีโบราณบอนสีพื้นบ้าน ที่และเช็คราคาไปด้วยกันนะครับที่ตลาดต้นไม้ปทุมธานีนะครับซึ่งเป็นสวนรวม ของต้นไม้แล้วก็บอนสีเรามา ติดตามชมกันเลยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศของตลาดนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาชม บอนสีร้านแรกกันเลยนะครับผม เนี่ยครับ
อันนี้หัวละร้อยนะไม่ใช่ห้าสิบ
บอนบอนร้านที่เขาเยอะเยอะมากเยอะแยะเลย มาเดี๋ยวมาชมกัน
ก็โตขึ้นหัวแค่นี้ก็ขายสามร้อยแล้วค่ะ
นี่นะครับ ต้นนี้ครับต้นแรกบอนสีต้นนี้ก็คือนางไหมนะครับ นี่นะครับสีสวยเป็นนางไหมต้นโตครับ กระถางละ
ขายในนั้นละห้าสิบบาทหมดเลยนะ
หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผม
ถ้าขายก็ห้าสิบค่ะ
ครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ บอนโบราณกระถางนี้ นี่ครับผม เนี่ยดูใบเขาสวยมากครับ ใบสด นี่ นะครับกระถางใหญ่ บอนกระถางนี้ก็คือกุสุมานะครับราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับเนี่ยกระถางนี้นะครับ กุสุมา แล้วก็ มาต่อกันที่ นี่ครับผมกระถางนี้ อันนี้ใช่ปีกกินรีไหม
กุสุมามะไม่ใช่ปีกินนารีไม่ใช่อ่ะกวนอู
อ๋ออันนี้กวนอูนะครับดูกระถางกวนอูสีสีเขาสดมาก เนี่ยกระถางเนี้ยครับผมกวนอู กระถางเท่าไหร่นะครับกวนอูกระถางนี้ นะครับ สวยไหมครับ สวยมากเลย กระถางเท่าไหร่นะถางใหญ่นี้กวนอูกระถางนี้
กระถางนี้
ครับ
เท่าไหร่เนาะสองพันมั้งกระถางนี้ก็มีราคาป่ะ
ไม่เห็นมี
สองพันค่ะสองพัน
กระถางนี้ราคาอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับผม
อันนี้สองพันห้าอันนี้ไม่กุสุมา
อันนี้อันนี้กุสุมา ครับ แล้วเราก็มาดูที่ ต้นเล็กครับบอนสีต้นเล็ก นี่ครับผม พี่แล้วอันนี้อะไรอ่ะ
อันนั้นเป็นปีกมีกินนารีเหรอไม่แน่ใจอาจจะใช่นะรู้ดิเป็น โอ้อันนี้เราปีกกินนารี
เนี่ย สวยนะครับเนี่ยเนี่ยเหรอใช่ไหม เนี่ยราคา
จะเป็นหน้างัว
ราคาห้าร้อยบาทนะครับกระถางนี้สีเขาสวยมาก แล้วอันนี้อะครับ
อันนี้จะเป็นลูกไม้
อ๋ออันนี้ลูกไม้นะครับมีราคาสามร้อยห้าสิบ อันนี้ก็เหมือนกันอ่ะ
อันนี้ใช่ลูกไม้ค่ะตรงนี้ลูกไม้
ลูกไม้อ๋อครับผม อันนี้เป็นเสือพานนะครับเนี่ยเสือพานอยู่ที่กระถางละห้าร้อยนะครับ
อืม
เนี่ยเสือพาน เรามาต่อด้วย ไก่ สุดสงวน เนี่ยครับไก่สุดสงวนกระถางนี้กระถางเขาใหญ่มาก เนี่ยดูต้น มีกอมีอะไรเรียบร้อยครับ อันนี้ขายไหมครับเนี่ยอันนี้ขายใช่ไหม
กิมโนนี่ร้อยห้าสิบบาทนะ
แพงไหมครับกระถางนี้ทีเนี้ย
กระถางนั้นสองพันห้า
กระถางเนี้ยสองพันห้านะครับไก่สุดสงวนกระถางใหญ่ๆใหญ่ๆกระถางละสองพันห้านะครับ เนี่ยดู แล้วอันนี้ก็นางไหมอีกเนาะ นางไหมอันนี้ก็นางไหม นี่นางไหมกระถางนี้ หนึ่งพันบาทนะครับนางไหมกระถางนี้มีมีหนึ่งใบแต่ต้นโตครับ ครับผมแล้วมา ชมต่อนะครับผมนี่ครับ นี่ บอนสี สวยๆทั้งนั้นเลยครับ เยอะมาก ผมจะถ่ายให้ดูนะครับ บรรยากาศในร้านบอนที่เขา สวยไหมครับ แล้วก็มีบอนสีโบราณพื้นบ้านต้นเล็กๆเยอะนะครับ
งั้นเดี๋ยวผมไปซื้อดินก่อนนะครับแบบ
นี่นะครับเนี่ยต้นเล็กๆทั้ง อันนี้พวก ลูกไม้เหรอครับ
เป็นสตรอเบอรี่
อ๋อสตรอเบอรี่บอน บอนจีน นี่เป็นพวกสตรอเบอรี่แต่สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ครับ บอนที่ร้าน พี่เขานะครับผม นี่
เก้าพันด่างแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวมาชม อันนี้ไก่ ไก่สุพรรณ ใช่ไหมพี่ เอออันนี้ไก่สุพรรณนะครับสวยไหมใบ นี่ครับไก่สุพรรณ ใบกัดสีสวยมาก อันนี้ขายไหมไก่สุพรรณกระถางเนี้ยครับ
นะ ทางละพันต้องขายเดียว
นี่ เท่าไหร่นะ
พันพันเดียว
ฮะ
พันเดียว
เนี่ยกระถางนี้ไก่สุพรรณกระถางนี้หนึ่งพันบาทครับนี่ดูใบ หนึ่งพันบาทนะครับต้นใหญ่มากเนี่ยกระถางนี้หนึ่งพันบาทนะครับ ราคาถือว่าใช้ได้เลยครับเพราะเป็นต้นโตต้นใหญ่ อืม สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้ก็เป็นพญาจงอาง สองร้อยบาท นี่ ครับ นี่ครับสวยๆทั้งนั้นเลย เนี่ยบรรยากาศของ ที่ร้านนะครับ อันนี้ก็ถุงเงินถุงทอง บอน เยอะแยะเลยครับสวยๆทั้งนั้นเลย นี่นะครับผม อันนี้ก็คือเป็นร้านขายต้น บอนสีอยู่ที่ตลาดต้นไม้ปทุมธานีครับ เข้ามา ชมมา ซื้อหาได้ไปเลี้ยงไปอะไรได้นะครับผม ครับผมวันนี้บ่าวฮีก็ พามาชมและก็เช็คราคา เป็นบางตัวไป แล้วก็พาชมบอนสีสวยๆที่ ตลาดต้นไม้ปทุมนะครับ ถ้าสนใจก็ ครับผมสนใจก็ มาชมมาเรียกซื้อบอนไปเลี้ยงได้นะครับ วันนี้ก็บ่าวฮีก็ขอฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ช่องบ่าวฮีด้วยนะครับสวัสดีครับ